อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังพามาดู สวนป่าที่เราสร้างเองพี่น้อง โอ้ตรงนี้เขี้ยวขจีเลยพี่น้องตรงนี้คือต้น ตะโกพี่น้อง เอาไปทำที่ยอมพาได้ พ่นมันนกชอบกิน เป็นอาหารของสัตว์ป่าแตกใบเขี้ยวขจีพี่น้องนี่ต้นตะโก เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ แต่อันนี้นี่พยุงพี่น้องนี่ดูพยุง ปีนี้ก็จะครบสี่ปีช่วงฤดูฝนนี่พี่น้อง พยุงก็โตดีนะ ในที่ ที่ไร่เขาเรียกที่ไร่ พยุงประดู ซาถอน กับพี่ข้าวควายชิงชันก็โตดีแล้วยัง ในที่ลุ่มแบบนี้นะเอ้ยในที่ดอนแบบนี้นะเขาเรียกที่ดอนที่สูงเลย พี่น้อง คือแถวเล่มเนี้ยต้นนี้คือซาถอนพี่น้อง ซาถอนก็เป็นไม้เนื้อดี นิยม เป็นที่นิยมไม้เนื้อแข็งเนื้อดี แต่ก็พยุงก็ไม้เนื้อดี ส่วนใหญ่พยุงมันจะไม่ค่อยขึ้นตรงเป่าไว้นะ ซาถอนก็ไม่ค่อยตรง ไอ้ที่ตรงนี้ประดูเนี่ยค่อนข้าง โอเคอยู่ประดูพอได้พี่น้อง ลมลื่นมากๆเลยพี่น้อง นี่ขนาดมีแค่นิดหน่อยนะ แค่กี่ต้นเอง ประมาณยี่สิบต้นในอีตรงนี้สิบห้ายี่สิบต้น ก็เป็น ส่วนป่าได้แล้ว นี่พยอม พยอมก็โตดี พยอมนี่เป็นไม้ขุดล้อมมีราคา นี่ต้นลังอันนี้ก็ต้นลังแตกใบอ่อนเลยพี่น้องขนาดไม่มีฝนนะ ไม่มีฝนมันก็ถึงฤดูมันก็จะแตกใบอ่อนเลย อันนี้ต้นลัง อ่าปลาอะไรปลาเต็งลัง ต้นลัง อันนี้ก็อายุเขาสี่ปีแต่ไม่ค่อยโตพี่น้อง ต้นยางนาต้นหลังไม่ค่อยโตตรงนี้นะที่ตรงนี้นะแต่ประดูโตนี่ประดู นี่ปีเดียว ปีกว่าพี่น้อง พวกมาซ้อม ชิงชันนี่ที่มาทีร่างเข้าเลย ชิงชันเป็นไม้เอกที่ผมชอบแต่ไม่ได้ปลูกทีแรกไง ก็เลยเพิ่งจะได้ปลูกเมื่อ สองปี ที่แล้ว อันนี้น่าจะซ่อมไปปีที่แล้ว ตรงนี้ก็ซ่อมไป แล้วเต็มแล้วแต่ไม่รู้จะรอดเปล่า ต้องรอฤดูฝน <laughs> แต่ก็ยังดีพี่น้องที่ว่ามันรอดมันรอดบ้าง สักวันหนึ่งมันก็จะต้องเป็นป่า ถ้าเกิดมันมีนกมาเกาะได้นะถ้าเราสร้างให้นกมาเกาะได้นะมันก็จะมี พืชพันธุ์ต่างๆมาพี่น้อง มีต้นว่ามาเกิดขึ้นเองสะเดา พวกตะขบพวกอะไรเงี้ยนกมันกินมา ให้ดูอย่างหน้าพี่น้องนี่เข้าปีที่สี่ปีนี้นะ สามปีสี่ปี ยางนาในที่แบบนี้ถ้าไม่ให้น้ำไม่ค่อยโตมั้งมันต้องอยู่ตามนามั้ง อันนี้เป็นที่ไร่พี่น้อง นี่ยางนา บางต้นก็สูงบางต้นก็เตี้ยแต่ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยโต เข้าปีที่สี่ส่วนนู้นประดู สองปี พี่น้องเท่ากันเท่าประดูสองปีนั่น <coughs> พยอมก็โอเคโตดีว่า พยายามปลูก ไอ้ไม้พื้นที่พี่น้อง มันจะได้ดูแลง่ายสำหรับผมนะ หุย มีตัวอะไรมากินโคนนะพี่น้อง มันเป็นนู่หรือเป็นอะไรนะมากินโคนในต้นประดูผมหลมเลย ต้นไม้เราก็ต้องดูแลนะบางทีมันก็มาเจาะต้นเนี่ยพี่น้องนี่ โดนกินโคนไปแล้ว เนี่ยไม่รู้นู่หรืออะไร เนี่ย นี่โอ้โห ปล่อยตามธรรมชาติพี่น้องรอดก็รอดไม่รอดก็ซ้อม แต่ไอ้อย่างเงี้ยเรายังเห็นเลยแต่ถ้าตัวแมลงมาเจาะเราจะไม่เห็นพี่น้อง ถ้าแมลงมาเจาะเนี่ย บางทีเราไม่ได้ดูเราไม่ได้สำรวจ โตไปโตไปต้นมันก็กวง ฮะ แต่ผมยังไม่ค่อยเจอ นี่ประดู พี่น้อง นี่เข้าปีที่สี่ น้าเท่าไหร่ น้าสามหนึ่ง ประดูก็จะโตดี สักก็โตดีพี่น้องแต่สักเนี่ย ทำไมให้หนามบางทีตายนะต้นใหญ่ก็ตายได้พี่น้องสามสี่ปีก็ถ้ามาตายได้ต้นสักอะ ถ้าที่แห้งแล้งนะสามสี่ปีเนี่ยตายได้ ของผมตกรุนไม่ได้ อยู่ในที่ตรงนู้นแดดร้อนขนาดเก้าปีแล้วยัง เหมือนจะตายเลย ต้นดับเบิลเอนี่ก็ เขาสี่ปี พี่น้อง โตดี ดับเบิลเอ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันไม่ใช่ไม้นี่ มันเป็นไม้ที่ ที่เขาทำลายล้างกันอยู่ประเทศไหนจับไม่ได้ เขาต้องเอางบ มาทำลายล้างต้นดับเบิลเอเพราะมันเป็นมีกลิ่นมีอะไรไง สัตว์ป่าก็ไม่ค่อยอยู่ อืม ดูนี่ประดูพี่น้องเห็นใบๆประดูกระซักอยู่ใกล้ๆกัน ประดูก็โตดี ประดูก็ค่อนข้างตรงกว่าพยุง อืม ถ้าเงี้ยไม่ตายแล้วพี่น้องประดู แต่ถ้าต้นสักมีสิทธิ์ตาย ถ้าไม้พื้นถิ่นไม่ตาย นี่ต้นแต่ผมเพิ่งเอามาปลูกเมื่อ พ้นที่แล้ว ยังไม่ครบปีเลย นี่ ต้นแดง ต้นแดงนี่ผมสำรวจทีไรก็แมงอีนูนกินใบพุ่นตลอดอะ เนี่ย ยังมีที่ว่างอยู่นี่ ที่ว่างก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวปลูกป่าให้เต็ม นี่ต้นแดง สองเมตรระยะห่างสองเมตร พี่น้อง บางอันก็ไม่ถึง <laughs> ไอ้กับพี่ข้าวควายนี่ เกือบสองเมตรนะไม่ถึงสองเมตรแต่ผมดูจากสายตานะบางต้น กับพี่ข้าวควายโอ้โหสูงโตดีแต่แตกกิ่งเยอะมากเลย อย่างนี้ไม่ตายแล้วพี่น้องต้นไม้ประเภทนี้ถ้าโตมาแบบนี้ไม่ตายแล้วไอ้พวกประดู่ประเภทตระกูลทั่ว เข้า ปีที่สี่ปีนี้ กับพี่ข้าวควาย เป็นไม้มีราคาอีกชนิดนึงเลย น้องๆพยุงพี่น้อง นี่ปลาดูนี่ไม่ตายพี่น้องซ้อมมานี่ ไม่ตายง่ายปลาดูอ่ะ ถ้าไม่โดนตัวอะไรนะ เรื่องความแรงมันต่อสู้ทนได้อยู่ นี่ก็สะเดา สี่ปีแล้วสะเดาปลูกก่อน ประมาณนิดหน่อย สะเดาปลูกก่อน เข้าสี่ปี นี่ ต้นก็โอ้โห โตดีพี่น้อง สะเดานี้สัก เก้าปี สิบปี ถ้าสิบปีนี่ก็เป้งละ แต่เนี้ย ยิ่งใหญ่มันยิ่งแบบว่าโตเร็วสมมติมันต้นมันใหญ่แล้ว มันจะปีต่อปีมันจะขยายได้มากกว่าต้นเล็ก ต้นใหญ่นะ สมมติต้นใหญ่เนี่ยมันจะขยายแบบ อ่า รอบวงมันขยายทีละ สามสิบเซนเลยนะยี่สิบสามสิบเซนเลยนะถ้าต้นเป็นโอบนะ ต้นโอบหนึ่งอีกปีหนึ่งก็โอบอีกสามสิบเซนแหละ ใหญ่ไปเลยยะเอ้ยมันใหญ่ทวีคูณพี่น้องยิงต้นใหญ่แล้วอะ นี่ยมห้อม ก้นเลยเนี่ยแต่ก็ พยายามจะ แตกยอดมาแตกยอดมาก็เจอแดดเรียบร้อยไปอีกอือหือ นอ ชีวิตนอชีวิต ปีนี้แรงมากๆเลยพี่น้อง ปีนี้ร้อนแรงมากๆเลย ที่นั่นมีต้นไม้ก็คือที่นั่นก็คือว่าเอา เป็นที่แบบว่า โอเอสได้เลย ฮะพี่น้อง นี่ สะเดาโตเร็ว นี่ต้นใหญ่ ห้าปี เอ้ยสี่ปี นี่กำลังขยายเนี่ยแยะๆนี่มันขยายพี่น้องที่มันแตกๆเปลือกแตกๆมันกำลังขยาย ถ้าเกิดมันตั้งลำได้เลยไอ้ไม้พวกนี้โตดีมากๆเลย นี่มาข้ามป้อมมาข้ามป้อมน้องนี่ก็มาข้ามป้อม เป็นสมุนไพรชั้นเลิศเลย มีพวกมาเกาะไงก็ไม่ตายหรอกมันจะมึนแบบได้ความชุ่มชื้นอาศัยกันอยู่ เฮ้พยุงแถวริมนี้พยุง จริงๆแล้วพี่น้องถ้าเกิดปลูกแถวริมเนี่ยเราควรจะเอาไม้ที่มันตรง ต้นสักหรือว่าต้นอะไรที่มันพุ่งตรงมันจะได้บังคับให้พยุงไม่แตกกิ่งมันจะได้ยืดห้าแท่ง แตกใบแตกใบอ่อนเอ้ยมันจะแตกใบฤดูนี่แหละ เดือนห้าเนี่ย แตกใบ นี่ชิงชันพี่น้อง เพิ่งมาปลูกได้ไปปีกว่าสองปี อืมพยุงล้มเลื่อนมากเลยตรงนี้ พยุงกับซาทอนแล้วก็ประดู ชิงชันก็มาแซมไว้ที่หลัง ชิงชันนี่แตกกิ่งชอบแตกกิ่ง ต้นเหล็ก ไม่รู้จะโตทันเข้าเปล่า แต่พยุงนี่ปลูกซ่องขุนซ่องนี้ผมผมหวังแผนไว้ว่าเดี๋ยวจะขุดหลอมไงเว้นต้นต้นเว้นต้น หนึ่งสอง สาม เป็นสิบต้นไว้จะขุดค่ายขุดหลอมค่ายหรือไม่ก็เอาไปตั้ง เป็นร่มเงาที่ หน้าบ้าน หน้าบ้านไม่มีต้นไม้ นี่ เดี๋ยวอันนี้ก็ที่ผมแบ่งพื้นที่ไว้ปลูกตั้งแต่ทีแรกเลยอันนี้มะขามโมพี่น้องปลูกมีฟักเก้าปี มะขามโม มีงามแตกกิ่งเยอะมะขามโม ส่วนตะคบป้าเนี่ยผมมันมันตายไหมเนี่ยโอ้โหนี่มะขามป้อม ล้มตายแล้ว มันไม่แข็งแรงตั้งแต่ทีแรกแล้วมะขามป้อม มันโดนเจาะโดนนอนเจาะ นี่ตะคบป้าพี่น้อง ใบไม่แตกเลยถ้าแตกใบอ่อนมันจะม่วงหมดเลย ใบมันใบอ่อนจะสีม่วงสวยงามมากๆเลย อืม ไอ้ นี่ก็หลายปีละห้าหกปี มะกรูดนี่ก็โอ้โหจะไม่รอดเลย นี่พี่น้อง มะกรูดนี่ใบแห้งใบเหี่ยวเลย แรงจัด สะเดาขึ้นเองนี่ตรงนี้จัง เดี๋ยวมาดู พี่น้องไปดูแปดเก้าปี เข้าปีที่เก้าปีนี้แหละ ดูดิ โตดี โตทวีคูณเลยยิ่งยิ่งปลูกมานานมากเท่าไหร่ยิ่งโตเร็ว กว่าเดิมต้นเล็กๆก็โตช้าหน่อย สามปีนี้มันยังไม่โตเลย แต่เวลาโตได้ห้าปีนะ มันจะเร็ว เข้าห้าปีแล้วโตเร็วมากเลย นี่ต้นแตะ ไม้แตะไม้พื้นถิ่นบ้านนู้น เพิ่งมาปลูกได้สองปี นี่ก็มะขามโมง มีดอกมีเอ้ยมีฝัก มะขามโมง เข้าปีที่เก้า มะขามโมงนี่ก็โตช้าพี่น้องสู้ประดูไม่ได้ ในช่วงระยะเวลาสิบปีนะ นี่อีต้นนี้นี่มะขามโมงต้นนี้รังมดแดงเยอะมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกหลัง เดี๋ยวจะให้ดู นี่ต้นสะเดา เจ็ดปีพี่น้อง สะเดาต้นนี้เจ็ดปี เข้าปีที่แปดเท้าต้นใหญ่กว่าต้นประดู กะแปดเท้าเก้าปีอีก สะเดาแปดเก้าปี เอ้ยแปดปี เข้าปีที่แปด ส่วนประดูต้นนี้ เข้าปีที่ เก้าพี่น้องมันแก่กว่าสะเดาปี ต้นสักนี้ก็เข้าปีที่เก้า อันนี้ยังไม่ตาย ส่วนต้นนู้นพี่น้องเหี่ยวเลยนะต้นสัก ใบแห้งหมดแล้ว มันจะไม่รอดละ แต่ประดูยังยืนหยัดอยู่ได้ ประดูอึดมากๆนี่สะเดาเข้าปีที่สิบ สะเดาต้นนี้ เข้าปีที่สิบ ไป สะเดาโตเร็วพี่น้องแต่ว่าถ้าเกิดมันแก่เกินไปอ่ะ มันจะไม่ดีนะ ถ้าสิบกว่าปีเนี่ยโอเคสะเดา เฮ้ โอเคครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ มาเดินวนรอบสวนป่าที่ผมปลูกเอง ที่ผมสร้างขึ้นเอง โตไปเลยภูมิใจไปเลยพี่น้องถ้าเกิด ต้นไม้มันโตเราก็ภูมิใจไปเลยภูมิใจไปเลยเราก็ยิ่งรักมันมากขึ้นเลยยิ่งอยากดูแลมันมากขึ้นเลย โอเคครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอน ถ้าเราช่วยกัน โอเคครับ